ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของแวดวงกีฬาสักนิดหนึ่งนะครับในการอนุรักษ์พิทักษ์รักษาให้มวยไทยนั้นเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยประจำชาติแล้วก็สืบสานความยิ่งใหญ่ไปดังไกลไปทั่วโลกนะครับรัฐบาลเดินหน้าทวงคืนศักดิ์ศรีกีฬามวยไทยครับมีการจัดศึกสุดยิ่งใหญ่ครับ SAT HERO SERIES มวยไทยเป็นต้นแบบยกระดับการแข่งขันแบบวิถีใหม่นะฮะกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาจับมือการกีฬาแห่งประเทศไทยโปรโมเตอร์และค่ายมวยจากทั่วประเทศจัดศึกทวงบัลลังก์ศักดิ์ศรีกีฬามวยไทยรายการ Z Zero มวยไทยนะครับสืบสานตำนานวีรบุตรมวยไทยระดมมวยที่มีชื่อดัง7คู่นะครับพร้อมอัดแน่นกิจกรรมต่างๆความบันเทิงตลอดทั้งวันระเบิดความมันในวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับที่เวทีมวย World สยามสเตเดียมแฟนมวยก็เข้าชมในรูปแบบ New Normal ซึ่งจำกัดจำนวนนะครับมีการรับบัตรเข้าชมฟรีหน้างานหรือรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 9 MCOT นะฮะในช่วงเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาครับร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยในการจัดศึกทวงบัลลังก์ศักดิ์ศรีกีฬามวยไทยในรายการ Z Zero Series มวยไทยสืบสานตำนานวีรบุรุษมวยไทยโดยมีนายเขมพลอุ้ยตยกุลนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในงานพร้อมด้วยนายธนุเกียรติจันชุ่มผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยนายปรเมศ ภักดีคีรีไพวันผู้อำนวยการสำนักงานกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารที่เกี่ยวข้องโปรโมเตอร์และค่ายมวยรวมทั้งนักมวยชื่อดังก็มีการตบเท้าเข้างานอย่างมากมายครับในส่วนของเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มีการเปิดเผยว่า จากการที่กีฬามวยไทยและบุคลากรในวงการมวยไทยต้องประสบปัญหาด้านภาพลักษณ์ในการเป็นต้นเหตุการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 จากเวทีการแข่งขันแม้ในปัจจุบันนี้จะกลับมาดำเนินการได้เป็นปกติแล้วบ้างก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินการให้เป็นปกติอย่าง 100% นะครับภาวะดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อบุคลากรในวงการมวยไทยทั้งระบบ กระทบต่อภาพรวมด้านความเชื่อมั่นของประชาชนระบบเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการกีฬาไทยรวมทั้งภาพลักษณ์ของประเทศอีกด้วยนะครับในส่วนของนายปรเมศ ภักดีคีรีไพวันครับผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวว่าสำหรับการทวง คืนนะครับศักดิ์ศรีกลับมาสำหรับศึกทวงบัลลังก์ศักดิ์ศรีกีฬามวยไทยรายการ Z Hero Series มวยไทยนะครับสืบสานตำนานวีรบุรุษมวยไทยเป็นการจัดแข่งขันรายการใหญ่ประจำปีรวบรวมคู่มวยดังต่างค่ายต่างศึกนะครับพร้อมบูธนิทรรศการสืบสานตำนานมวยไทยบูธจำหน่ายและการแสดงสินค้ากิจกรรมเอาใจแฟนหมัดมวยอย่างมากมายครับจัดการแข่งขันโดยดำเนินการตามพรบมวยในรูปแบบใหม่ครับก็คือ New Normal ตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีมาตรการอย่างเคร่งครัดอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ วงการกีฬาหมัดมวยนะที่จะมาทวงแชมป์ศักดิ์ศรีนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะให้กีฬาหมัดมวยของเรานั้นกลับมาเป็นที่นิยมในสภาวะในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวสำหรับช่วงหน้าครับคอการเมืองนะครับเรามาพบกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์กับข้อเรียกร้องต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุมและก็แนวทางข้อเสนอแนะต่างๆรวมทั้งเรามาวิเคราะห์แต่ละมุมมองนะครับสักครู่กลับมาว่ากันต่อครับ